หลังจาก ถอดล้อออกมาแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ติดปั๊มเบรกนะผมถอดน็อตน็อตตัวในนู้นไปออกด้วยนะเมื่อสักครู่นะ เดี๋ยวมาดูนะ ก็ ตัวนี้นะครับลูกปืนล้อนะฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่ง เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยว เรามาเอาออกนะ ก็น่าจะต้อง เคาะบูทด้านในก่อนนะครับ เขี่ยบูทด้านในแล้วก็เคาะออกมานะ มันจะมีสองสองฝั่งนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ฝั่งหนึ่งเป็น ชุดปุเล่สายพานนะ ตัวนี้ที่จริงมันยังยังดีอยู่นะ มันยังไม่มีอาการโยกเลยนะ แต่เดี๋ยวจะออก เปลี่ยนหมดนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งทั้งคู่นะ ตัวนี้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งธรรมดานะครับไม่มี เอ บี เอส นะ พูดถึงยังแน่นนะครับฝั่งนี้นะไม่มีอาการนะ แต่มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ โยกเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคาะออกนะตัวนี้ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ น้ำหนักล้อหนักมากนะครับ ตรงนี้ก็ ออกมาแล้วนะครับจากเบ้านะลูกปืนนะ ก็เป็น ลูกปืนฝั่งธรรมดานะครับตัวนี้นะ แล้วก็มีตัว ตัวแกนนะครับ ตัวนี้ก็ หลุดมาหมดนะ ทีนี้ฝั่ง ยังเหลือฝั่งที่ที่มีปัญหานะครับฝั่งที่ที่มันแตกนะ ตัวนี้ก็ น่าจะยังดีนะที่จริงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ เผื่อระยะยาวนะ เหลือฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่า จะหลุดมาทั้งพวงหรือว่าไอตัว เฉพาะ ตัวลูกปืนด้านในนะครับปลอกอยู่ด้านนอกก็ต้องหาวิธีการเอาออกอีกนะ นะครับด้านในนะ เดี๋ยวลองเคาะดูก่อนนะครับว่าเป็นไงนะ นี่ก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ก็สังเกตว่า ตัวลูกปืนนะครับ ด้าน ด้านสีแดงนะด้านที่เป็นร่องนะจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านที่เป็นร่องตรงนี้นะ จะอยู่ตัว ด้านในเบ้านะครับ ก็ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ ขาวๆนี่นะที่เราเคาะมาเมื่อสักครู่นะ แล้วตัวร่องนี้จะอยู่ อยู่ด้านในนะครับเราใส่ต้องใส่อย่างนี้นะ เวลาเวลาใส่เวลาใส่นะ ต้องใส่ตัวร่องนี้ลงด้านในนะ ตามของเดิมมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ไปทำความสะอาดแป๊บนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยว มาดูการใส่ต่อนะ ดูไอ้ลูกปืนลูกเก่านะครับ ที่ถอดออกมานะ ก็ ฝั่ง เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้นะที่มีปัญหานะครับ เนี่ย โยกไม่ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็มีอาการเลยนะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้สเปคนะครับ สเปคของลูกปืนนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวเทียบไหมนะ แต่ใช้ของแท้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมเดี๋ยวมาวัดให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะความหนานะครับ ของลูกปืน ตัวนี้เป็นเป็นตัวเก่านะครับ ตัวที่ติด มากับล้อรถนะ ขนาดที่วัดได้นะครับ หนึ่ง อ่าสิบห้ามิลนะครับสิบห้ามิลนะครับ โดยประมาณนะ ไม่ใช่โดยประมาณนะสิบห้ามิลเลยนะความหนาของตัวลูกปืนนะครับ สิบห้ามิล ตัวตัวลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมวัดแกนให้ดูแล้วกันนะแกน แกนล้อนะ ตัวแกนล้อแกนล้อตัวนี้นะครับ แกนล้อนี้ ยี่สิบห้านะไม่ใช่ยี่สิบสี่นะยี่สิบห้ามิลนะครับ ยี่สิบห้ามิลนะครับ ตัวแกนนะ ยี่สิบห้ามิลก็สรุปว่าตัว ตัวรูด้านใน <laughs> ผมน่าจะตัวเวอร์เนียไม่ค่อยไม่ค่อย work เลยนะ ไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ แต่วงในวงในประมาณ ประมาณยี่สิบห้ามิลนั่นแหละนะ ยี่สิบห้ามิลนะครับทั้งวง ส่วนความหนาก็สิบห้า สิบห้ามิลนะครับ หนาสิบห้ามิล ตัวแกน ตัวแกนยี่สิบห้านะครับ แกนยี่สิบห้ามิลนะครับ ส่วน อ่ะอันนี้นี่ฝั่งฝั่งที่ไม่มี เอ บี เอส นะ ส่วนฝั่งที่มี เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวลูกเก่าก่อนแล้วกันนะ ลูกเก่าก็ความหนาอยู่ที่ อ่า สิบแปดสิบแปดมิลนะครับสิบแปดมิลนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้องนะ สิบแปดมิลนะครับ ไอ้รูในก็น่าจะ เท่ากันนะครับยี่สิบห้ามิลนะครับ ตัวนี้ความหนาสิบแปดมิลนะ สิบแปดมิลเลยนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสิบห้ามิลนะครับ ฝั่งที่ไม่มี เอ บี เอส นะ ส่วนฝั่งที่มี เอ บี เอส จะเป็นสิบแปดมิลนะครับหนากว่านิดหน่อยนะสามมิลนะครับ โดยประมาณนะสามมิล ก็ไม่แน่ใจตัวนี้น่าจะเทียบไม่ได้นะครับ เราน่าจะไปหาเทียบไม่ได้แต่ฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดจะใส่ใส่เทียบนะ แต่ให้ดีก็ต้องใช้ของแท้ดีที่สุดนะครับของแท้นะ อ่ะเดี๋ยวดูดูความความความแตกต่างนะครับความหนานะ อ่ะเดี๋ยวดูความสูงนะ สูงกว่านะครับสูงกว่า สามมิลนะฮะ ฝั่งมี เอ บี เอส จะหนากว่านะครับ ตัวมีร่องนะ ฝั่งไม่มีจะบางกว่านะ เห็นไหม บางกว่าประมาณสามมิลนะครับสามมิลนะวัดจากใช้เวอร์เนียวัดนะ